ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาที Bitcoin กลับ สี่หมื่นสองพัน ย่อซื้อหรือเด้งขายแบบตอบพร้อมกันในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด วันนี้ชวนมาไลฟ์ด้วยกัน หนึ่งทุ่มครึ่งครับ ก็เดี๋ยวค่ำคืนนี้นะ จะมีในเรื่องของสายมูมาฝากด้วยครับ เพราะว่าเติ้ลมีโอกาสไปรับฟังนะ หมอช้างก็พูดในมุมมองการลงทุนปีนี้มาครับ ก็เอารูปมาให้ดูเลย ก็มาสรุปกันครับว่าดวงของทุกคนเนี่ยนะจะเป็นยังไงบ้างในปีนี้ครับ แล้วก็จะมีการเสริมดวงการลงทุนยังไง จังหวะเดือนไหนเป็นจังหวะที่ฉันเก็บสะสมเงินมาแล้วฉันน่าจะซื้อตามหลักของดวง <laughs> กับตามหลักของเราด้วยนะ คืนนี้ไลฟ์หนึ่งทุ่มไม่ค่อยตรงครับ ละทิ้งเทคนิคอลเข้าสู่สายมูเจอกันที่หน้า YouTube นะครับ อ้าว เอาเรื่องของสายดวงออกไปก่อนครับ กลับมาในเรื่องของสายเดาแหมไม่ใช่ฮะ สายเทคนิคอลกันบ้างนะครับ กราฟ Bitcoin กราฟ Time Frame Day ถือว่าโอเคมากนะ ดีดตัวขึ้นมาแล้วนะ หลังจากที่คลิปเมื่อวานนี้เติ้ลบอกไม่ว่าจะลงไปทำ Divergence หรือขึ้นเลย ก็มีทิศทางในการมองว่าเด้ง short ด้านบนอยู่ดีครับ ดังนั้นเมื่อวานนี้ใครที่ได้ของมีเพื่อนๆในห้องไลน์พิมพ์มาบอกว่าได้ของครับ ดูคลิปเมื่อวานไปยินดีด้วยนะ ผมก็จะบอกว่าผมแม่งไม่ได้ของครับ ผมแม่งตกรถ <laughs> ดังนั้นรอการเปิด long นะ ราคาปัจจุบันเต้นว่าคงเป็นความเสี่ยงแล้วแหละ คงทับมือไปรอเด้งหน้า short ดีกว่านะครับ แต่ทีนี้เติ้ลฝากไอเดียไว้ทั้งสองมุมมองเลยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่หนึ่งเติ้ลเล่นแบบนี้ เกิดเหตุการณ์ที่สองเติ้ลเล่นแบบนี้ครับ แน่นอนว่าเราเห็นอยู่แล้วว่าชุดนี้มีเป้า rebound ช่วง สี่หมื่นสี่พัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน เป็นแนวต้านใหญ่ short เมื่อมีสัญญาณกลับตัว ถึงตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นครับ ในกราฟปัจจุบันสิ่งที่เราเห็นคือกราฟดีดตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงนะ ซึ่งตรงนี้ครับสิ่งที่เราฝากไว้เมื่อวานคือไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์การขึ้นด้วยรูปแบบไหน หากในอนาคตกราฟ Bitcoin มีการย่อกลับมาช่วงประมาณเนี้ย สี่หมื่นห้าร้อย ย่อกลับมามีแรงซื้อคืน ถ้าย่อใครที่ follow buy ไม่ทัน จุดนี้น่าสนใจครับ แต่ถ้าไม่ย่อ ถ้ากราฟดีดขึ้นไปเลย ฝั่งย่อซื้อก็จะไม่ได้ไม่เล่นแล้ว ถ้าเกิดย่อลงมา สี่หมื่นห้าร้อย สี่หมื่นหกร้อย มีของอยู่แล้วอยากเข้าเพิ่ม ไม่มีของอยากเล่นฝั่ง rebound เล่นสั้น ตรงนี้น่าสนใจครับ แต่ถ้าดีดขึ้นไปเลย ก็ให้เป็นเกมของคนที่ตัดสินใจซื้อตอนที่กราฟมันลงแรงไป ที พี ด้านบน และเดี๋ยวพวกเราก็ไปหาจังหวะเด้ง short กันดีกว่านะครับ ซึ่งณตรงนี้เองนะเต้ยยังมองทั้งสองมุมนะครับ ทั้ง สี่หมื่นสามพัน และช่วง สี่หมื่นห้าพัน ยังไม่ได้ตัดสินใจทีเดียวว่าต้องขึ้น สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นห้าพัน เท่านั้น ไม่ได้มองแบบนั้นครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเวลาเขา rebound ครับทุกคน เอ่อ เขาสามารถ ถ้าเกิดแรงขายเยอะมากๆนะ เขาขึ้นมาแค่ เอ่อ สามสิบแปดจุดสอง แล้วลงได้เลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ไม่มีใครรู้อนาคตยังคงโฟกัสในการเด้ง short อยู่ ใครได้ของนะพิมพ์คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin นะและที่สำคัญฝากเอาไว้อย่าลืมสำหรับตัวของ Bitcoin Dominance ที่เราดูกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดไอ้ Bitcoin Dominance ตรงเนี้ยวิ่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ก็จะอาจจะระมัดระวังในส่วนของเวลาที่ Bitcoin แดงลงมา และตัวเนี้ยเราเห็นเหมือนกันหมดครับโอ้ Bitcoin ขึ้น ตัวโน้นตัวนี้ตัวนั้นขึ้นตามบางตัวขึ้นมากบางตัวขึ้นน้อยก็แล้วแต่เงินที่เข้าไปในเหรียญนั้นๆแต่สิ่งที่เราเห็นณตรงนี้ครับเราเติ้ลขออนุมานเป็นภาพรวมเลยแล้วกันเงินไหลเข้า Bitcoin ต่อเนื่องครับและแน่นอนว่าเงินไหลเข้าเข้าได้สองแบบเข้ามาจากข้างนอกทรัพย์สินอื่นกับเข้ามาจากเหรียญ Altcoin เหรียญทางเลือกตรงนี้ครับดังนั้นถ้าเกิดว่ามันเข้ามาแบบนี้ณวันที่ Bitcoin แดงลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหรียญ Altcoin จะลงกี่เปอร์เซ็นต์ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับในการเทรดเหรียญ Altcoin ณช่วงเวลานี้และแน่นอนว่าเหรียญอื่นเดี๋ยวเราเจอกันตอนหนึ่งทุ่มนะวันนี้เติ้ลมา recap Bitcoin แล้วก็อัปเดตแผนนะถ้าเกิดอยากเล่นล่อย่อซื้อนะก็ยังแนะนำว่าถ้าเกิดว่ามันย่อลงไปจริงๆนะย่อช่วง สี่หมื่นห้าร้อย เดี๋ยวเราหาจังหวะเล่นกันค่ำคืนนี้ครับแต่ถ้าเกิดไม่ย่อเลยก็ช่างแม่งไปรอเด้งเล่นที่แนวต้านเด้ง short ด้านบนตามเทรนที่เปลี่ยนเป็นขาลงเรียบร้อยแล้วณตอนนี้ครับใครไม่มีของรอจังหวะสวยๆค่อยจัดการอย่าเข้ากลางทางครับไม่งั้นอาจจะเสียตังค์ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไหนก็ตามถ้าเกิดเพื่อนๆมีมุมมีมุมมองแบบไหนแลกเปลี่ยนกันไว้ที่คอมเมนต์นะเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยรักและชามะนาวส่วนนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย